มาจ้า มาจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บผักกันจ้า ที่เห็นอยู่นี่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเขานะ เขาชื่อว่า Red Coral เนาะ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า Red Coral ค่ะ จริงๆ ถ้าแสงเขามากพอกว่านี้ เขาจะเป็นสีแดงเข้มมากกว่านี้นะจ๊ะ ว้าว ต้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่แค่ต้นเดียวนะ ถอดถ้วยแทบไม่ไหวเลยจ้า ที่เขาโตแบบนี้เพราะว่าเขาชอบอากาศหนาวค่ะ นี่เลยต้นเดียวแทบจะเต็มถาดแล้วจ้า เก็บต้นต่อไปกันเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม อุ๊บ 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 นี่ ต้นใหญ่เหมือนกันเลยจ้า รากสวยๆ เลยจ้า อร่อยนะคะทุกคน ต้นนี้ไม่มีขมเลยค่ะ ตอนนี้ที่เราเก็บนี่ก็คืออายุเขาประมาณ 37 วันจ้า ต้นใหญ่เท่านี้เลยนะ ขอเอาสองต้นไปเก็บก่อนจ้า มาแล้ว มาเก็บเพิ่มค่ะ ความสุขของคนปลูกผักเนาะ เวลาผักงามๆ แบบนี้เราก็มีความสุขค่ะ ได้เก็บกินเก็บขาย ทำให้มีรายได้เพิ่มด้วยจ้า